ทำงานทำงานทำงาน ไฮไลท์วันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำอะไร ชัชชาติเดลี่จะเล่าให้ฟังค่ะ
สวัสดีครับ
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 วันนี้พาแสนดีมาสวนลุม วันนี้มากันสองคนโอเคสามรอบแล้วเย้ครับ Good job แสนดี มา
วันนี้นะคะ คุณพ่อคุณลูกคุณชัชชาติกับแสนดีแท็กทีมกันมาวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมตั้งแต่เช้ามืด แต่ก่อนจะเริ่มวิ่งนะคะ ผู้ว่าก็เดินไปสำรวจงานก่อสร้าง เพื่อนำสายไฟฟ้าลงดินบริเวณด้านหน้าสวนลุม เพื่อไขข้อข้องใจให้กับประชาชนค่ะ ว่าทำไมตอนช่วงดึกๆเนี่ยถึงต้องปิดถนน
One, two.
Say hello.
สวัสดีครับ
<laughs> Again.
One, two, three.
No.
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปวิ่งก็ไปดูก่อน มันจะมีการก่อสร้างอยู่หน้าสวนลุมนะเพราะเราจะได้เข้าใจว่า เพราะเราก็มีคนบอกเอ๊ะเราวิ่งไปแถว ถนน เพชรบุรีตัดใหม่ถนนวิทยุ ถนนสาทรพระรามสาม มันชอบมีงานก่อสร้างดึกๆมันคืออะไร แล้ว นะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของที่หน้าสวนลุมนะ
คุณชัชชาตินะคะชวนแสนดี sing a song จากนั้นคุณพ่อคุณลูกก็ประสานเสียงร้องเพลง My Way ของแฟรงค์ซินาตาเพลงโปรดของแสนดีแบบสั้นๆให้ได้ฟังกันค่ะ แน่นอนว่าร้องเพลงแล้วผู้ว่าจะลืมร้องเพลงประจำตัวได้ยังไงจริงไหมคะ
Lost the
And now the end is near,
way now the end is near.
and so I face the final curtain.
Turn.
Okay, we do it later. อันนี้ก็ชอบเพลง My Way นะ ก็ดีนะ I did it my way แต่นี่ก็ did it his way. อ่ะแสนดี smile
I don't have to smile.
because it's with the song. Okay.
It's the song,
ตราบใดที่ฉันยานชีพ
really?
ยังดี
Now you're asking me to smile.
ฉันยังมีแรง อาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หาย เพื่อคนที่รักคนที่รักอยู่นี่นะ เพื่อ สิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไว้ตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคง ต้องไปต่อไป
หลังวิ่งในสวนลุมครบ 3 รอบนะคะ คุณชัชชาติก็ชมแสนดีว่า Good Job เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แสนดีวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมถึง 3 รอบค่ะ จากนั้นคุณพ่อคุณลูกนะคะ ก็ชนหมัดกัน คุณชัชชาติชมแสนดีไม่หยุดว่าวันนี้แสนดีเก่งมาก
ครบสามรอบแล้วครับโอเคสามรอบแล้วเย้ ครับ Good job ตอนนี้ มา Thank you.
เดี๋ยวครับไม่เป็นไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ชมเป็นไงครับวันนี้แสนดีเก่งมากเลยสามรอบ โอเค Say goodbye.
สวัสดีครับ
Bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Good morning, everyone.
I goodbye too. โอเคเอากดเลย
ครับ แล้วเจอกันนะครับ
จากเหตุการณ์ไฟไหม้ผับสัตหีบจังหวัดชลบุรี คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ Facebook ถึงเหตุการณ์ดังกล่าว โดยมีใจความเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ต้องซ้ำรอยซานติก้าผับเมื่อ 10 กว่าปีก่อน คุณชูวิทย์นะคะ จึงอยากให้คุณชัชชาติเนี่ยลงไปตรวจสอบผับย่านดังในกทม ว่ามีทางออกกี่ทาง มีใบอนุญาตก่อสร้างและใบอนุญาตผับบาร์ถูกต้องหรือไม่ ซึ่งในช่วง 9 โมงเช้านะคะ คุณชัชชาติมีภารกิจที่ศาลาว่าการกทม ก็ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ผับสัตหีบด้วยว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บทุกท่าน เมื่อเดือนก่อนที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ผับสีลมซอย 2 ก็ได้กำชับให้ทุกเขตลงไปตรวจเรื่องทางหนีไฟ และก็ความเสี่ยงของการเกิดอัคคีภัยในทุกสถานบริการ ซึ่งก็ต้องไปเร่งรัดกำชับให้มากขึ้น เพราะว่ามีการเปิดเมืองแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น กทมนะคะ ก็จะเอากรณีนี้มาเป็นอุทาหรณ์ในการเร่งดำเนินการค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะ ถามคุณชัชชาติว่า 2 เดือนกับตำแหน่งผู้ว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุณชัชชาติก็บอกว่าต้องถามประชาชน ด่ามาได้นะคำติเดี๋ยวเรารับเอง ส่วนคำชมเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานของเรา ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ก็มีการแถลงผลการดำเนินงาน 60 วันของกทมด้วยค่ะ นี่คือไฮไลท์ภารกิจทั้งหมดในวันนี้ของคุณชัชชาติ ส่วนพรุ่งนี้ผู้ว่าจะทำอะไรบ้าง ชัชชาติเดลี่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ